สวัสดีฮะตอนนี้อยู่กับคัตเตอร์ king นะฮะ พร้อมที่ไปผจญภัยในโลกวันพีซอย่างฮะ เพราะฉะนั้น นูนเตรียมเริ่ม
กูเป็น
เรามาเล่น Blox Fruits กัน
ว่า ใช่ไหม
ทุกคนเห็นเวลผมไหมห้าสิบเจ็ด เออ ว้าย ต้องสร้างรหัสใหม่ มันเข้าไม่ได้อ้า โอเค
สวัสดีครับ
กับ ตอนนี้อยู่กับ
คุณเป็นใคร
ผมเป็นคนที่คุณช่วยต้องมาช่วยผม
เหรอ
ใช่ แล้วผลมา
แล้วแล้วเราต้องมาฟาร์มอะไรกันเนี่ย
ฟากี้
อ๋อเหรอเหรอ
คนแรกเลยครับ
แต่ว่าแต่บาร์กี้ไม่เกิดเลยนะครับ
คือ เอาเฟซมาแล้วนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
แมทเน็ตคอมแบทอยู่ฉันยังใช้แมทเน็ต
แต่บาร์กี้ยังไม่เกิดเลยนะครับ
โอเคตีฉันไม่เข้าฉันยังเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้อยู่
นี่โอเคผมลองเดินมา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 
ตอนนี้เรามาเล่นกับช่อง ช่องพูดมาสิ
ไม่บอก ช่องไหนช่องลึกลับ ช่องที่มีผู้ติดตามสี่คน
เออเราบอกผมไป สามเก้าคน โอเค
แล้วก็บอกไปเองสิ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์นะว่าช่องอะไรแต่แกพูดมาก่อนเลย พูด
ดอทเอสดีครับโอเคครับ ฝากติดตามมันด้วยโอเค
ไปไปกดตามมันไปกดติดตามมันเลย ไปกดติดตามอะไรช่วยเนี่ยดูไม่เสร็จเลย อืมยังไม่ได้ดูเลย เออ ดูเลยว่าเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ไว้ว่าช่องอะไรโอเคไหม
อย่างไรต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ เมื่อไหร่มันจะเกิดวะ
แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมผมใส่โค้ดมีพีโค้ดสองไว้ด้วย ผมไม่เริ่มไหนตั้งแต่เริ่มมันนาน
ใครวะอืม
ก็จิล่าก็จิล่า
ใครเอาหมดอะเอาหมดอะ
ใครเท่าไหร่นอนไหนเอาหมดอ่ะ กดอะไร แล้วทุกคนก็เจอระหว่างอาคายอาคาย ตูกากะยังบนแสงโงคุ
เป็นพระไอ้โง่
โอเค
กระจอก
อืม นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย เดี๋ยววากี้ก็เกิดตาย ไม่ใช่ผัวอะไรพวง
ขอโทษที่พูดคำหยาบ
ทำไม
กระจอกจริงอ่ะ
ขอบอกไปสิว่าเป็นจะตัวเฮ้ยบากี้เกิดแล้วครับนี่อีพีคูสองเอาเลย
เกิดแล้วเหรอ ได้เลยผมมาแล้ว
ไปก่อนเว้ย อ่ะ เฮ้ยเพิ่มขึ้นพอดีเลยอ่า
เอาเหรอโอเคป้าถึงเวลาไปฟังที่ต่อไปแล้ว
กดต่อไปแล้ว
โรงเรียนต่อไปคุณจะต้องไป
โอเคครับเดี๋ยวเราจะจบ อี พี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปตะลุยเดียนแดนทะเลทรายแต่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็ เปิดคลิปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ตัดต่อแล้วอ่ะทุกคนจบคลิปเพียงแค่นี้ โอเคป่ะ บายบาย
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나.